โอ้ยติ๊กเกอร์น่ารักจัง
คือน้องที่นี่ค่ะแบบรอท่านมานานก็เลยเอานี้มา
รูปอะไรเนี่ยติ๊กเกอร์
เลือกได้นะคะอาจารย์
โอ้ แมวน้ำรูปแมวน้ำ
รูปน้องแมวน้ำ
เหมาะมากเลยเนี่ย
คุณครูจากไปวิ่ง
ไม่เป็นไร
วันก่อนไปวิ่งที่เรียบคลองแสนแสบก็แอบเอาน้ำเป๊ปซี่มาให้เขา2 ถุงนะฮะคุณผู้ชม
โอเค ทำไมไม่มีคนมาฉีดเลยนะเนี่ย ไม่มีคนฉีดเลยเหรอ
ตอนนี้เขากลับบ้านหมดแล้วค่ะ
เอาจริงดิผมมาสายเหรอโอเคครับ
อ้าวทำอะไรดี
ขอบัตร
ก่อนอื่นนะครับขั้นตอนแรกก็คือ
เฮ้ยบัตรประชาชนไม่มีว่ะเดี๋ยว
แต่หน้าแดงเด็กอยู่แล้วนะ
คุณมีประวัติแพ้วัคซีนไม่มีคุณเคยตรวจเชื้อพบไม่มี คุณมีโรคประจำตัวไม่มีไม่ตั้งครรภ์ไม่ตั้งครรภ์ เจ็บป่วยไม่ออกโรงพยาบาลไม่มีการทำงานโอเค ยินยอมฉีด โอเควันนี้วันที่27 มิ.ย. 6 65โอเคครับ บัตรประจำตัวประชาชนอยู่ไหน
มาก
บัตรมีไหม
อันนี้ฉีดเข็ม 5
อ้าวอยู่ในกระเป๋าไง ไม่ได้มาเอาหมอพร้อมได้ไหม
ขอโทษนะคะตอนนี้สูตรฉีดเข็ม5ยังไม่มีนะคะตอนนี้คือต้องเซ็นยินยอมที่จะฉีดเข็ม5นะคะ
โอเค
โอเคขอบคุณนะคะ
อันนี้เป็น walk in ป่ะครับ
ใช่ค่ะ
ใครก็ได้
ค่ะ
โควต้าวันหนึ่งกี่เข็ม
วันหนึ่งwalk in ไม่จำกัดค่ะ
ยี่ห้ออะไรจ๊ะ
มีเข็มหนึ่งจะเป็นซีโนแวคแอสตราค่ะแล้วเข็มสองก็จะเป็นแอสตราแล้วก็ไฟเซอร์ค่ะ แล้วก็เข็มสามก็ตามสูตรเข็มหนึ่งเข็มสองค่ะถ้าซีโนแวคก็จะเป็นแอสตราค่ะแล้วก็จะมีซีโนแวคซีโนแวคแล้วก็ไฟเซอร์ค่ะ
ไม่มีโมเดอร์นาเหรอ
โมเดอร์นาจะเป็นเข็มสี่
โอเค
ค่ะ
เพราะว่าผมเข็ม5แล้วนะเนี่ย แต่ว่าผมฉีดมานานแล้วไงผมไปฉีดที่อเมริกามา2เข็มโมเดอร์นาแล้วโมเดอร์นามีไหมจ๊ะ
มีค่ะ
โอเคจ้ะ
ค่ะ
ชัชชาติจ้ะ
ค่ะ อายุเท่าไหร่คะ
อายุ56จ้ะ กรอกเองไม่ได้เหรอ
ขอยังได้ค่ะ
โอเคอ่ะถามเลยอ่ะ เดี๋ยวจะให้ง่ายกว่า เอาฟังไปนะ
ค่ะค่ะ
อันนี้คือแบบสอบถามนะครับ
วันเดือนปีเกิดค่ะ
24 พฤษภาคม 09ตื่นเต้นไหมเนี่ย
ตื่นเต้นค่ะ
ไม่ถามไอ้คนนี้ ถาม โอเคครับตื่นเต้นเหมือนกันครับ
ตื่นเต้นครับ 499 นะคุณผู้ชม
อาจารย์ฉีดด้วยเหรอ
ก็ หมอไม่ให้ฉีดวันไม่ครบค่ะเสียดายมาก
ไปเลยไม่เป็นไรไม่ต้องรบกวนนี่ใครนี่ อ๋อคุณหมอครับ
ท่านรอง
อ๋อครับ ได้ครับเอาสบายๆนะไม่เป็นไรนะพวกเราไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรไปเลย ข้างที่ไหน
ไม่ใช่เรื่องยากแป๊บเดียวเอง
นานแล้ว ฮะ รับซีโนแวค2โมเดอร์นา2แต่ว่าเข็มสุดท้ายพฤศจิกาปีที่แล้ว ครับที่อเมริกามา ก็ใกล้จะครบปีแล้วต้อง boost แล้วล่ะ โอ้ยติ๊กเกอร์น่ารักจัง
คือน้องที่นี่ค่ะแบบรอท่านมานานก็เลยเอานี้มา
รูปอะไรเนี่ยติ๊กเกอร์
เลือกได้นะคะอาจารย์
โอ้ แมวน้ำรูปแมวน้ำ เหมาะมากเลยเนี่ย
เมื่อกี้น้องเขาวิ่งมาให้เลยค่ะเขาบอกว่าอันนี้เป็น
ก็เรามาฉีด booster กันนะครับพวกเราสำคัญนะฮะอย่าคิดว่าไม่สำคัญนะ booster อันนี้ผมมาเป็นพรีเซนเตอร์เลยครับ
ก็เดี๋ยวเราจะ เปิดแมสกันแล้ว
แล้วเราก็เจอคนเยอะผมนี่เจอกับแอดหมูประจำเลยเสี่ยงมากเลย
ฮะ
เพราะแอดหมูก็ไม่รู้ไปไหนแล้วบ้าง
นอนอยู่บ้าน
ไม่ไกล นี่ไม่รู้เลยว่าฉีดแล้วเนี่ย เบามากเลย
เข้าไหมครับหมอ
ฉีดไปแล้ว
เข้าไหมครับเข้าแล้วนะ
ไม่รู้ไม่รู้สึกเลย
ลองกัน
ไม่เจ็บไม่รู้สึกเลยฮะ
แป๊บเดียวเอง
พี่อำผมมาเนี่ย
จริงๆค่ะนี่
อ๋อฉีดอ๋อเข็มอยู่นี่นะ ดูความน่ารักนะฮะ ตอนนั้น
อาจารย์โชว์อีกรอบนึง
ฮะ
เอาอาจารย์นะ
ครับเรียนเชิญชวน
เรียนเชิญแอดหมูก่อน
เชิญชวนทุกท่านนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ทุกคนมากันที่
แอดฉีดยัง
ยังครับ
เอาไปดิ
ฉีด booster กันคุณผู้ชม
ไปก็มือนุ่มมากเลย
ใส่เสื้อก่อนก็ได้
แป๊บเดียวเองคุณผู้ชมก็ รวมแล้ว10 นาทีจบครับ
ดีฮะแต่มันอาจจะช่วยให้เรารอดชีวิตได้นะ แค่ฉีดงั้นอย่าลืมครับมาฉีด booster shot กันนะครับพวกเราที่อนามัยนั่นเลย มีเป็นร้อย
คือไม่ต้องนั่งเลยนะครับยืนสังเกตอาการ
เลย
เดี๋ยวเกิดอาจารย์ตึงขึ้นมาทำไงเนี่ย
ตึงก็มีคนดูแล
อ๋อ เมื่อกี้พี่ก็บอกเขากลัวว่าอาจารย์ไม่นั่งเลยนะ
เตรียมข้าวผัดไว้เลย